วันนี้จะพาชม Isuzu King of Truck ครับ FTR 240 นะครับ ก็แปลงหน้า GIGA นะครับ ซึ่งแปลงแล้วก็ดูสวยขึ้น น่าใช้ยิ่งขึ้นสำหรับลูกค้าที่ชอบรถทำเงินนะครับ มาดูครับการแปลงหน้าก็คือเราเปลี่ยนตั้งแต่กันชนนะครับ จากเดิมนะยกออกเลยนะครับ ก็จะเป็นกันชนแบบสแตนเลสคันนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้จะครอบที่ไฟหน้า multi-reflector นะครับ ไฟเลี้ยวพร้อมนะครับ ตัวนี้ครับก็ดีไซน์อย่างสวยงามสำหรับคนที่ชอบเงาเงานะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เป็นกระจังนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกรอบไฟนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ นี่ครับกรอบสำหรับใส่ป้ายนะครับ มีสวยๆคันนี้นะครับ มีไฟด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกระจังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมครับ เป็นตัวนี้ครับแนวนี้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เขียนคำว่า GIGA ตัวนี้นะครับ ISUZU FTR 240 นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับพาชมรอบๆคันก็คือตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมือจับครับ เวลาเราดูแลรักษารถนะครับนี่ครับก็โครเมียมทั้งหมดนะครับ ชุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นนี่ครับ สำหรับการดูแลรักษาเวลาเรา ขึ้นเหยียบเพื่อดูแลเช็ดกระจกด้านโน้นนะครับ ก็มีมาพร้อมเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับแล้วก็จะมีครอบของตัวปัด น้ำฝนนะครับนี่ครับ ตัวนี้3ก้านนะครับ1 2แล้วก็3นะครับ แล้วก็มือจับเวลาเรา ขึ้นดูแลรักษารถตัวนี้นะครับ แล้วก็กระจกด้านขวานะครับ ตัวนี้1บาน ลูกค้าเนี่ยสามารถเพิ่มได้นะครับ หรือจะเอาแบบเต็มนี้เลยก็ทำได้นะครับ ตัวนี้ครับมีให้พร้อมนะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้เป็นแก้มนะครับ ก็จะเป็นชุดโครเมียมครับ ติดตั้งให้พร้อมแบบนี้เลย ก็ทำให้ดูสวยขึ้นนะครับ ดูแล้วครับนี่ครับ นี่ครับอีซูซุ ตัวนี้เป็นตัวโครเมียมตัวนี้จากโรงงานนะครับตัวนี้ครับแล้วกระจกด้านข้างด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นมี3ตัวก็คือ นี่ครับตัวแรกจะเป็นส่องด้านหน้านะครับแล้วก็2ตัวนี้ส่องด้านข้างคุณลูกค้าสามารถแต่งเพิ่มได้ครับเนี่ยครับเพิ่มตัวนี้ได้เพิ่มได้หมดเลยครับเอาแบบเต็มเลยก็ได้ครับแล้วแต่ชอบนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาดู ด้านบนก็จะเป็นนะครับหมวกครับหรือว่าสปอยเลอร์หลังคานะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นลู่ลมนะติดตั้งเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับติดตั้งเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างของตัวรถนะครับนี่ครับจะมีคิ้วขอบประตูนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ด้านบนเป็นกันสาดครับ ตัวนี้จะเป็นชุดโครเมียมเลยนะครับปกติจะเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มือจับนะครับเนี่ยครับโครเมียมเบ้ารองก็โครเมียมนะครับ แล้วก็มีกรอบด้านนอกก็จะเป็นชุดโครเมียมนะครับ ทำให้สวยงามขึ้นครับดีไซน์นะครับ แล้วก็ด้านนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับกรอบไฟเลี้ยวนะครับนี่ครับ ติดมาพร้อมกับนี่ครับ กาดเสริมนะครับประตูด้านล่างครับตัวนี้เป็นแนวยาวนะครับเนี่ยเป็นชุดกาดเสริมนะครับ ก็ทำให้รถดูสวยขึ้นนะครับตัวนี้ครับแล้วก็บันไดข้างตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ นี่ครับเหยียบได้เลยนะครับชุดสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตัวขอบ นี่ครับ คิ้วนะครับ ซุ้มล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับนี่ครับมีไล่ลายด้วยนะครับ นี่ครับชุดตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ นี่ครับชุดสแตนเลสเลยนะครับจนถึงนี่ก็เป็นสแตนเลสนะครับนี่ครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ตัวล้อนะครับเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ดุมล้อเป็นสแตนเลสตัวนี้นะครับแล้วก็น็อตล้อสีทองนะครับทั้งหมด10ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับตัวนี้ของ FTR นะครับ นี่ครับเป็นรูปดาวด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับตัวนี้ครับแล้วก็ตัวล้อนี่จะเป็นล้อ ยาง1,100นะครับ Bridgestone Radial นะครับตัวรถนะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็นชุดแต่งนะครับนี่ครับ นี่ครับด้านหลังของประตูนะครับตัวนี้ก็เป็นแนวยาวแล้วก็ โค้งถึงด้านบนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าชอบแบบไหนก็บอกได้เลยนะครับ นี่ครับแล้วตัวนี้เป็นตู้แห้งนะครับ10 บานนะครับของ FTR 240 แล้วก็มีชุด นี่ครับกันมอเตอร์ไซค์เป็นสแตนเลสนะครับ3เส้นนะครับ1 2 แล้วก็3นะครับ นี่ครับเป็นสแตนเลสนะครับ แบบนี้เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาถังน้ำมันนะครับสามารถเติมน้ำมันดีเซล B10 B7 แล้วก็พรีเมียมได้เลยนะครับตัวนี้ครับ นะครับ นี่ก็เป็นตัวตู้นะครับตัวนี้เป็นเปิดด้านข้างทั้งหมดนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีการมอเตอร์ไซค์นะครับ มาดูที่ตัว ล้อนะครับตัวนี้ครับล้อก็จะเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับตัวนี้ครับแล้วก็ตัว นี่ครับน็อตเป็นน็อตสีทองนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับดุมล้อนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวละสแตนเลสนะครับแล้วก็มีรูปดาวนะครับ สามารถแต่งได้ตัวนี้เลือกลายได้นะครับแล้วก็ตัวนี่ครับตัวนี้ตัวซุ้มล้อหลังนะครับเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับนี่ครับ เพื่อความสวยงามนะครับของรถนะครับ นี่ครับเป็นสแตนเลสทั้งหมดครับไม่ต้องกลัวสนิมขึ้นนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ นี่เป็นนี่ครับสวยงามเลยนะครับกันมอเตอร์ไซค์แข็งแรงไม่ต้องกลัว ว่า จะเป็นอะไรนะตัวนี้คือใช้ได้เลยนะครับ ด้านท้ายก็เป็นดีไซน์ก็คือกันชนท้ายนะครับตัวนี้ครับ ชุดนี้เป็นชุดไฟ LED นะครับแล้วก็แลบสีเป็นน้ำเงินนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็พาชมด้านท้ายของตัวรถเป็นตู้แห้งนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับด้านท้ายเป็น2บาน นี่เลยนะครับตัวล็อก นี่ครับ อันนี้ก็ นี่ครับต่อที่ SSK นะครับคันนี้ครับ อันนี้ก็พาชมรอบๆคันของตัวรถ FTR 240 ต่อเป็นตู้แห้ง10บานนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับอันนี้ ตัวตู้ก็คือความยาวที่7เมตร69ความสูงที่2เมตร50แล้วก็ความกว้างที่2เมตร50นะครับ อันนี้มาดูที่ตัวกันมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นสแตนเลสนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสเลยนะครับ3เส้นนะครับ แล้วก็มี อันนี้พาชมคัสซีนะครับรูปตัว C นะครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นคัสซีใหญ่นะครับสำหรับ FTR 240 คันนี้นะครับแล้วก็มียางอะไหล่ให้พร้อมนะครับตัวนี้ครับเผื่อว่า ยางรั่วก็ใช้ยางอะไหล่ได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับตัวล้อนะครับเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับตัวนี้ครับน็อตล้อสีทอง10ตัวนะครับแล้วก็ตัวดุมล้อเป็นสแตนเลสนะครับ แบบนี้เลยก็สวยงามนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ นะครับนี่ครับ ตัวซุ้มล้อก็จะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้ครับ ดีไซน์มาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ นี่เป็นที่เก็บของนะครับ แบตเตอรี่2ลูกหรือว่า24โวลต์นะครับ อันนี้ชุดหม้อลมเบรกนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับแบตเตอรี่นะครับ พาชมรอบๆคันนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นท่อนะครับตัวนี้เป็นท่อไอเสียนะครับของตัวรถนะครับ นี่ครับหม้อลมชุดหม้อลมเบรกนะครับ แล้วก็มีกรองอากาศนะครับมาดูซุ้มล้อด้านขวาอีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้ก็เพื่อความสวยงามนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ อันนี้จะแข็งแรงกว่านะครับอันนี้เป็น ขอบโครเมียมเพื่อความสวยงามมือจับเบ้ารองแล้วก็กรอบตัวนี้นะครับนี่ครับพาชมนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นกรอบของกระจกแล้วก็มีกันศาสตร์ครับเป็นชุดโครเมียมครับ ก็แต่งเป็น GIGA อย่างสวยงามนะครับ อันนี้เป็นน็อตล้อนะครับ สีทองแล้วก็ตัวนี้ล้อเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับดุมล้อนะครับ เนี่ยครับมีให้เลือกหลายลายนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับวันนี้ก็พาชมนะครับเป็น FTR แปลงหน้าเป็น GIGA นะครับตัวนี้ครับ ซึ่งทำให้หล่อขึ้น สวยขึ้นแล้วก็น่าใช้ยิ่งขึ้นสำหรับคนทำเงินนะครับคันนี้ครับ นี่ครับพาชมครับ กันชนหน้าอีกครั้งหนึ่งเป็นกันชนหน้าสแตนเลสนะครับตัวนี้ครับเนี่ยครับ นี่ครับนี่ครับพาชมนะครับอันนี้ก็เป็นชุดกระจังหน้านะครับก็ทำให้ สวยงามขึ้น น่าใช้ยิ่งขึ้นสำหรับลูกค้านะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของง่ายๆครับดาวน์รถต้นเป็นแค่ 5% ครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือ ID Line นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ